สวัสดีครับนักศึกษา ระดับประถม นะครับวันนี้เป็นการเรียนวิชาการป้องกันการทุจริตสคหนึ่งสองศูนย์สองหกครั้งที่สามนะครับ โดย นายสุรเชษฐ์ชื่นเผือกครูกศนตำบลหนองแม่แดง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องบทที่สามสตองครับจิตพอเพียงต้านการทุจริต นะครับเรื่องที่หนึ่งสตองจิตพอเพียงต้านการทุจริต เรื่องที่สององค์ประกอบการสร้างจิตพอเพียงต้านการทุจริต เรื่องที่หนึ่งจิตพอเพียง ต้านการทุจริต การแก้ปัญหา การทุจริตเป็นเรื่อง ที่ทุกคนทุกภาคส่วนของประเทศต้องมีส่วนร่วมเริ่มจาก ที่แต่ละคนสามารถคิดแยกแยะได้ว่าอะไรคือผลประโยชน์ส่วนตนอะไรคือผลประโยชน์ส่วนรวม จนเกิดความละอายในจิตใจที่ไม่สามารถกระทำใดๆที่เป็นส่วนหนึ่งของการทุจริต คำถามต่อมาคือแต่ละคนจะรักษาความละอายดังกล่าวให้ต่อเนื่องยั่งยืนที่จะไม่ทำการทุจริต ไม่ยอมรับการทุจริตและมีส่วนร่วมในการต้านการทุจริตอย่างสร้างสรรค์ได้อย่างไร ความหมายสตอง จิตพอเพียงต้านการทุจริต จิตพอเพียง ต้านการทุจริตหมายถึงการมีจิตสำนึกในการดำเนินชีวิตแบบพอเพียง ที่จะไม่กระทำการทุจริตร่วมทั้งต้านการทุจริตด้วย ที่ประชุมคณะกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำสื่อประกอบการเรียนรู้ ด้านการป้องกันทุจริตหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา เรื่องที่สององค์ประกอบการสร้างจิตสำนึกพอเพียงต้านการทุจริต หน่วยงานทุกภาคส่วน ให้ความสำคัญในการประยุกต์หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ประกอบหลักการต้านการทุจริตต่างๆเพื่อสร้างฐาน คิดจิตพอเพียง ต้านการทุจริต ให้เป็นพื้นฐานความคิดของแต่ละบุคคล โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์มณี ชัยธีธานุ วรรณสิริได้คิดค้น จิตพอเพียงต้านการทุจริตเมื่อพ.ศ. สองห้าหกศูนย์ ให้เกิดขึ้นในจิตใจของแต่ละคน ซึ่งมีองค์ประกอบของจิตพอเพียงต้านการทุจริตดังนี้ หนึ่ง ความพอเพียง สอง ความโปร่งใส สาม ความตื่นรู้ สี่ มุ่งไปข้างหน้า ห้า ความรู้ หก ความเอื้ออาทร การประยุกต์ หลักความพอเพียง โดยโมเดลสตรอง จิตพอเพียงต้านการทุจริตให้เกิดขึ้นในจิตใจของแต่ละบุคคล มีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ความพอเพียงหมายถึง แต่ละบุคคลน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต กล่าวคือต้องมีความพอประมาณ ในการกระทำสิ่งต่างๆ ให้ไม่มากไม่น้อยเกินไปไม่เบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่น มีเหตุผล กล่าวคือสิ่งที่ตัดสินใจทำอย่างพอประมาณนั้นต้องมีเหตุผล รองรับ รวมทั้งคำนึงถึงผลที่จะเกิดจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ และเตรียมตัวให้ พร้อมรับผลกระทบที่เป็นความเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นภูมิคุ้มกันกล่าวคือให้สามารถรับมือและปรับตัว ได้ อย่างระมัดระวัง และคุณธรรม คือซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทนสติปัญญา แบ่งปัน สอง ความโปร่งใสหมายถึงการที่ตัวเราต้องทำทุกเรื่องบนพื้นฐานของความโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้ตรงไปตรงมา ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ และข้อกำหนด ต่างๆที่มีในสังคม สาม ความตื่นรู้ หมายถึงผู้เรียนต้องมีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักรู้ถึงรากเหง้าของปัญหาจาก ภัยร้ายแรงของผลกระทบที่เกิดจากการทำทุจริตประพฤติมิชอบต่อสังคมในภาพรวม หากเกิดการทุจริตประพฤติมิชอบขึ้นมาแล้วก็ควรมีส่วนร่วมในการต้านทุจริตดังกล่าวด้วย เพื่อเป็นพลังให้คนอื่นๆในสังคมเข้ามามีส่วนร่วมในการไม่กระทำการทุจริต ร่วมเฝ้าระวังและต้านการทุจริต สี่ มุ่งไปข้างหน้า เราทุกคนต้องมีความหวังร่วมสร้างปรับเปลี่ยนตัวเองและ ส่วนร่วมให้มีความเจริญก้าวหน้า บนฐานความโปร่งใสความพอเพียง และร่วมกันสร้างวัฒนธรรมสุจริตให้เกิดขึ้นในสังคมอย่างไม่ท้อ ห้า ความเอื้ออาทร สังคมไทยเป็นสังคมที่ผู้คนมีความเอื้ออาทรต่อกัน ความเอื้ออาทรนี้จึงเป็นพลังที่เราสามารถนำไปใช้ในกระตุ้นเพื่อสร้างการมีส่วนร่วม ในการทุจริตให้เกิดขึ้นในสังคม ดังพระราชดำรัสพระราชทานของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช หก ต้านการทุจริต ผู้เรียนเองต้องไม่เป็นส่วนหนึ่งของการทุจริต เช่นเมื่อเราทำผิดจราจรและต้องเสียค่าปรับ เราควรไปเสียค่าปรับที่สถานีตำรวจตามจำนวนที่ภาครัฐเรียกเก็บ แทนการจ่ายเงินให้ตำรวจ โดยตรง ด้วยจำนวนที่น้อยกว่า หรือเมื่อพบเหตุ การกระทำทุจริตก็ควร มีส่วนร่วมในการต้านทุจริต บทที่สี่ พลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม เรื่องที่หนึ่ง ความเป็นพลเมือง เรื่องที่สอง การเคารพสิทธิหน้าที่ต่อตนเองและผู้อื่นที่มีต่อสังคม เรื่องที่สาม ระเบียบกฎกติกากฎหมาย เรื่องที่สี่ ความรับผิดชอบต่อชุมชน เรื่องที่หนึ่ง ความเป็นพลเมือง ความหมายของความเป็นพลเมือง ประชาชนคือคนธรรมดาทั่วไปที่อาศัยอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่ง ถ้าอาศัยในประเทศไทยเรียกว่าประชาชนชาวไทย หรือพลเมืองไทย พลเมืองหมายถึงคนที่มีสิทธิ์และหน้าที่ในฐานะประชาชนของประเทศ ใดประเทศหนึ่ง หรือประเทศที่อยู่ภายใต้ผู้ปกครองเดียวกัน มักมีวัฒนธรรมเดียวกัน ความเป็นพลเมืองคือสถานภาพของบุคคลที่จารีตประเพณีหรือกฎหมายของรัฐรับรองให้สิทธิและหน้าที่แห่งความเป็นพลเมืองแก่สังคม ซึ่งอาจ รวม ถึงสิทธิออกเสียงเลือกตั้งการทำงานและอาศัยอยู่ในประเทศ สอง ความสำคัญของพลเมืองดี มีดังนี้ ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ ด้านการเมืองการปกครอง สาม ลักษณะของพลเมืองที่ดี เคารพกฎหมาย เคารพสิทธิและเสรีภาพของตนเองและผู้อื่น มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ทั้งในครอบครัว ชุมชน ประเทศชาติ และสังคมโลก สี่ คุณธรรมจริยธรรมพลเมืองดี การเห็น แก่ประโยชน์ส่วน รวม การรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน การมีระเบียบวินัย ความซื่อสัตย์สุจริต ความกล้าหาญและเชื่อมั่นในตนเอง ความสามัคคี ความละอายและเกรงกลัวต่อการทำชั่ว ส่งเสริมให้คนดีปกครองบ้านเมือง ห้า บทบาทหน้าที่ของพลเมืองดี หนึ่ง ด้านการเมืองการปกครอง เคารพกฎหมาย รู้จักใช้สิทธิและหน้าที่ของตนเอง ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ด้านเศรษฐกิจ เรื่องที่สอง การเคารพสิทธิหน้าที่ต่อตนเองและผู้อื่นที่มีต่อสังคม การเคารพสิทธิหน้าที่ต่อตนเองและผู้อื่นที่มีต่อสังคม เป็นกรอบที่สำคัญในการดำรงตนของประชาชนและพลเมือง กล่าวได้ว่า พลเมืองมีความแตกต่างจากคำว่าประชาชนและราษฎร ตรงที่ว่า พลเมืองจะแสดงออกถึงความกระตือรือร้น ในการรักษาสิทธิ์ต่างๆของตน รวมถึงการมีส่วนร่วมทางการเมืองโดยการแสดงออกสิทธิ เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ความเป็นพลเมือง มีความหมายที่สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทหน้าที่ และความรับผิดชอบของสมาชิกทางสังคมที่มีต่อรัฐ สิทธิหมายถึง อำนาจหรือผลประโยชน์ที่ได้รับ การคุ้มครองและรับรองตามกฎหมาย เช่น สิทธิ ที่เป็นสิทธิ บุคคล ได้แก่ร่างกาย สอง สิทธิเกี่ยวกับทรัพย์สิน คือสิทธิที่เจ้าของมีอยู่ในทรัพย์สินนั้นโดยกรรมสิทธิ์ สาม สิทธิขั้นพื้นฐานของเด็ก ได้แก่ สามจุดหนึ่ง สิทธิที่มี ชีวิตรอด เด็กจะต้องได้รับการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐาน สามจุดสอง สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา เด็กต้องมีครอบครัวที่อบอุ่น สามจุดสาม สิทธิที่จะได้รับความคุ้มครอง เด็กต้องได้รับความคุ้มครองให้รอดพ้นจากการทำร้าย การล่วงละเมิด สามจุดสี่ สิทธิในการมีส่วนร่วม เด็กสามารถแสดงความคิดเห็น แสดงออก หน้าที่หมายถึงภาวะที่บุคคลต้องกระทำหรือ การละเว้นการกระทำเพื่อประโยชน์โดยตรงของการมีสิทธิ หน้าที่เป็นสิ่งที่บังคับให้มนุษย์ในสังคมต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ทางสังคมหรือกฎหมายบัญญัติไว้ จะไม่ปฏิบัติตามไม่ได้ เสรีภาพหมายถึง ความเป็นอิสระของบุคคลที่ จะกระทำการต่างๆได้ตามความต้องการของตน โดยไม่ละเมิด ต่อผู้อื่นและไม่ผิดกฎหมาย เรื่องที่สาม ระเบียบกฎกติกากฎหมาย สังคมประชาธิปไตยเป็นสังคมที่ยึดหลักความเท่าเทียมกันของบุคคลในสังคม ทั้งนี้ผู้ที่อาศัยอยู่ในสังคมประชาธิปไตยหรือ พลเมืองในสังคมประชาธิปไตยจึงจำเป็นต้องมีระเบียบกฎกติกากฎหมายเป็นเครื่องมือในการกำกับดูแล ให้มีการปฏิบัติตนที่สอดคล้องและสัมพันธ์กับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ระเบียบวินัยคือคุณสมบัติที่สำคัญในการดำรงชีวิต ความสามารถของบุคคลในการควบคุมอารมณ์ และพฤติกรรมของตนเอง ให้เป็นไปตามที่มุ่งหวัง โดยเกิดจากการสำนึก กฎ คือข้อบังคับที่อยู่ในความเป็นจริง เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและชีวิต ระเบียบวินัย กติกาคือกฎเกณฑ์ข้อตกลงหรือข้อกำหนดที่บุคคลตั้งแต่สองฝ่ายขึ้นไปใช้เป็นปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรม แก่ทุกฝ่าย กฎหมายคือกฎที่สถาบันหรือผู้มีอำนาจสูงสุดในรัฐตาขึ้น หรือเกิดจากจารีตประเพณีอันเป็นที่ยอมรับนับถือ เพื่อใช้ในการบริหารประเทศ เรื่องที่สี่ ความรับผิดชอบ ต่อชุมชน ชุมชนเป็นที่อยู่อาศัย เป็นดินแดนบ้านเกิดเมืองนอนของเรา เราจึงรักหวงแหนแผ่นดิน แม่โดยการสร้างชุมชนที่น่าอยู่ทำให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข ความรับผิดชอบหมายถึงลักษณะของบุคคล ที่แสดงออกถึงความเอาใจใส่ มุ่งมั่นต่อหน้าที่การทำงาน การศึกษาเล่าเรียน ชุมชนหมายถึงหมู่ชน กลุ่มคนที่อยู่รวมกัน เป็นสังคมขนาดเล็กๆ อาศัยอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกัน และมีผลประโยชน์ร่วมกันในพื้นที่ที่มีคนอาศัยอยู่มาก สำหรับวันนี้การเรียนการสอนวิชาการป้องกันการทุจริตระดับประถมศึกษา คงจบลงแค่นี้ นักศึกษาคนใดจะสอบถามข้อสงสัย สามารถสอบถามทางเพจได้นะครับ หรือจะสอบถามครูผู้สอนก็ได้นะครับ วันนี้ผม ฝากงานให้นักศึกษานะครับหนึ่งใบงานนะครับ แบบทดสอบย่อยก่อนเรียนและหลังเรียน นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ นักศึกษาระดับประถมต้องทำแบบทดสอบหลังเรียนทุกคน นะครับ ทำในคลาสรูมนะครับนั่น ในที่ครูเขาส่งให้นะครับ วันนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับ วิชาการป้องกันการทุจริตนะครับ สวัสดีครับ